ผ่านประแจหมายเลขสิบมาแล้วนะครับสำหรับขบวนสองห้าเจ็ดนะครับ ต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ เข้าประแจที่หมายเลขสิบนะครับที่ย่านชุมทางหนองปลาดุก กำลังจะผ่าน ชุมชนบ้านเมงนะครับ สะพานด้านหน้าเป็นสะพานยกระดับนะครับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวขบวนสองห้าเจ็ดนะครับจะมาลอด สะพานยกระดับนะครับ ขบวนด่วนพิเศษที่สี่สี่นะครับ วันนี้ช่วงเช้าล่าช้านิดหน่อยนะครับ แต่ขบวนด่วนพิเศษที่สี่สามนะก็กำลังจะตามขบวน สองห้าเจ็ดมานะครับ มาอย่างแรงนะครับทำขบวนโดย Alsthom นะครับ Alsthom สี่หนึ่งสามศูนย์นะครับ Alsthom สี่หนึ่งสามศูนย์นะครับ ทำขบวนสองห้าเจ็ดนะครับ ต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ หรือว่ารถไฟสายตะวันตก กาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวจะแยกขวาตรง พุ่มไม้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ